สวัสดีครับ พวกเรากลุ่มมงคลเปิดประตูให้เปียกหน่อยนะครับ จะมานำเสนอ tool ที่มีชื่อว่า DBeaver นะครับผม DBeaver คืออะไร DBeaver คือเครื่องมือในการจัดการฐานข้อมูลสำหรับนักพัฒนาระบบ ผู้ดูแลระบบฐานข้อมูล นักวิเคราะห์ข้อมูล และทุกคนที่เกี่ยวข้องกับฐานข้อมูล โดยสามารถติดต่อกับฐานข้อมูลได้หลากหลาย เช่น MySQL PostgreSQL SQLite Oracle และ Microsoft SQL Server โดยที่เราไม่จำเป็นต้องติดตั้ง Database Client นะครับ ต่อมานะครับจะเป็นการ demo ตัวโปรแกรมนะครับ
ครับผมเนี่ยเราก็มาดูในส่วนของการใช้งาน DBeaver กันคร่าวๆนะครับ แต่ในการใช้งาน DBeaver นะครับ อย่างแรกคือเราต้องเชื่อมต่อ Database ครับ ซึ่งเมื่อเปิดแอปพลิเคชันมาจะมี DBeaver Sample Database ครับ ให้เรามาได้ลองเล่นกันนะครับ ถ้าต้องการที่จะ Connect Database ใหม่นะครับ เราสามารถกดปุ่มได้ที่ New Database Connection นะครับ เมื่อกดแล้วก็จะมี Database ให้เราได้เลือก Connect มากมายครับ ตามที่เราต้องการที่จะ Connect ครับ ซึ่งรองรับทั้งตัวของ SQL กับ Database จำพวกของ NoSQL ครับ ในที่นี้เราจะลองเลือก MySQL กันนะครับ เมื่อกดเลือก MySQL ครับ เราก็จะต้องทำการใส่ข้อมูลของ Server แล้วก็ Authentication หากมี Authentication ของ Database นะครับ เรามันจะมีให้เลือกอยู่ 2 ประเภทครับในการ Connect ก็คือ Connect แบบ Post ครับ เราจะต้องใส่ Server Host แล้วก็ Port ลงไป จากนั้นก็ต้องใส่ชื่อ Database ครับ อีกแบบหนึ่งก็คือแบบ URL ครับ แบบ URL ตัวนี้จะใช้ JDBC ในการ Connect ครับ ซึ่งก็คือ API ในการเชื่อมต่อของ Database ครับ ข้อดีของมันก็คือจะสามารถเชื่อมต่อได้อย่างรวดเร็วครับ แล้วก็ง่ายสะดวก ต่อมาในส่วนของ Authentication นะครับ Authentication คือการยืนยันตัวตนครับ เพื่อความปลอดภัยในการเชื่อมต่อของฐานข้อมูลครับ จะต้องใส่ username แล้วก็ password ครับ เมื่อเชื่อมต่อ database หรือว่าใส่ข้อมูลครบแล้วก็สามารถกด finish เพื่อจะเชื่อมต่อ database เลยครับ ต่อมานะครับ เราจะมาดูของในส่วนของอีกฟีเจอร์หนึ่งของ DBeaver ครับ นั่นก็คือการใช้ SQL Editor ในการจัดการข้อมูลภายใน Database นะครับ เราก็จะเลือก SQL Editor แล้วก็กด New Script ขึ้นมาครับ เพื่อเขียนสคริปต์ SQL ในการเรียกใช้ข้อมูล เดี๋ยว ในส่วนของตอนนี้เราจะมาเลือกเราจะมา query ข้อมูลกันในแบบง่ายๆกันนะครับ ใน ของ DBeaver Sample Database ครับ เมื่อเราเปิดสคริปต์ขึ้นมาแล้วนะครับ หากเราต้องการที่จะเปลี่ยนใช้ในตัวของ Database ตัวอื่นครับ สามารถกดได้ที่ตัว Active Data Source ครับ หรือ Ctrl 9 ขึ้นมาครับ ก็จะขึ้น Database ที่เราสามารถเชื่อมต่อได้ครับ แต่ในที่นี้เราจะใช้ตัว DBeaver Sample Database ในการลองทดสอบกันนะครับ เราก็จะเขียนสคริปต์ง่ายๆนะครับ ก็คือเราจะ select ข้อมูลทั้งหมดที่มีอยู่ใน table ของ Genre ของ database sample ครับ เราก็เขียนสคริปต์ว่า select star from genre จากนั้นเราก็จะกดexecute SQL ครับ เพื่อทำการ query ข้อมูลครับ ซึ่งข้อมูลที่ได้ครับ ก็จะขึ้นมาปรากฏอยู่ด้านล่างประมาณนี้ครับหากต้องการที่จะใส่เงื่อนไขเพิ่มเติมก็สามารถใส่ได้โดยการเพิ่ม where หรือว่า join database อื่นได้ครับ ในนี้เราจะมาลองทดสอบว่าใส่เงื่อนไขคร่าวๆกันนะครับ นั่นก็คือ gender ID ครับ มากกว่า 10 เราก็กด execute อีกครั้งหนึ่งครับ จะเห็นได้ว่าข้อมูลที่ได้ออกมาเมื่อเพิ่มเงื่อนไขแล้วครับ ก็จะมี gender ID มากกว่า 10 ครับ ครับผม ต่อมาในส่วนของอีกฟีเจอร์หนึ่งก็คือการ import ของ Data เข้ามานะครับ ให้กดเลือกที่ Database ครับ แล้วก็กดคำว่า import data ครับ ซึ่งการ import data ครับ จะต้องมี data อยู่ในรูปของไฟล์ CSV เพื่อ import เข้ามาในตัวของ database ครับ เมื่อกดเลือกแล้วก็จะไป select เมื่อกด select แล้วเราก็จะไปทำการเลือกไฟล์ CSV ที่เราต้องการ import ข้อมูลเข้ามาครับแล้วก็เมื่อ import เสร็จแล้วครับ แล้วกด proceed data ที่เราจะใช้งานก็จะเข้ามาอยู่ใน database เรียบร้อยครับ ก็ประมาณนี้ครับผม
ต่อมานะครับจะเป็นในส่วนของ Component และ Feature นะครับผม โดยส่วนประกอบของ DBeaver ก็จะประกอบด้วยเครื่องมือในการเชื่อมต่อฐานข้อมูลหรือ Database Connection Tool นะครับ ช่วยให้คุณสามารถที่จะเชื่อมต่อกับฐานข้อมูลได้โดยตรงนะครับ รองรับข้อมูลที่แตกต่างกันนะครับ ต่อมาเขาจะเป็นเครื่องมือในการดูแล และจัดการฐานข้อมูลนะครับ หรือ Database Management Tool นะครับ ช่วยให้คุณสามารถดูแลในฐานข้อมูลของคุณ แก้ไขลบ และสร้างวัตถุต่างๆ เช่น ตาราง View หรือ Procedure และอื่นๆนะครับ ต่อมานะครับก็จะเป็นเครื่องมือในการเขียนและดำเนินการกับคำสั่ง SQL นะครับ หรือ SQL Editor and Executor นะครับ ช่วยให้คุณสามารถเขียนและดำเนินการคำสั่ง SQL ได้ในหน้าต่างเดียวกัน ซึ่งรองรับฟีเจอร์การเขียนโค้ดที่สะดวกและรวดเร็วนะครับ ต่อมานะครับก็จะเป็นเครื่องมือในการดูแลและจัดการข้อมูลนะครับ หรือ Data Viewer and Editor นะครับ ช่วยให้คุณสามารถดูข้อมูลในตารางและแก้ไขข้อมูลได้ในส่วนต่างๆของตารางแบบกราฟิกนะครับ ต่อมาก็จะเป็นเครื่องมือในการจัดการและสร้างคำสั่งสำหรับการจัดข้อมูลครับ หรือ Data Management and Scripting Tool นะครับ ช่วยให้คุณสามารถสร้างสคริปต์สำหรับการจัดการข้อมูลและดำเนินการข้อมูลได้นะครับ ต่อมาเขาก็จะเป็นเครื่องมือในการนำเข้าและส่งออกข้อมูลนะครับ ก็จะเป็น Data Import and Export Tool นะครับ ช่วยให้คุณสามารถนำเข้าและส่งออกข้อมูลจากฐานข้อมูลนะครับ และไปยังฐานข้อมูลในรูปแบบต่างๆ ได้นะครับ เช่น CSV Excel JSON XML และอื่นๆนะครับ โดยฟีเจอร์อื่นๆ ก็จะประกอบไปด้วย การสนับสนุนการทำงานร่วมกับ GitHub นะครับผม การดำเนินการกับข้อมูลเป็นกลุ่มนะครับ การจัดการกับการเชื่อมต่อของฐานข้อมูลแบบ SSH นะครับ ต่อมานะครับก็จะเป็นส่วนของ Main Feature นะครับผม โดยฟีเจอร์เด่นของตัว DBeaver นะครับ ก็จะมีการ Connection ก็คือการเชื่อมต่อกับแหล่งข้อมูลได้หลากหลายนะครับผม สามารถรองรับฐานข้อมูลแบบ NoSQL และ Big Data ได้นะครับ มีรูปแบบการแสดงผลที่หลากหลาย สามารถสร้างฐานข้อมูลจำลองด้วยตัวเอง รองรับคีย์เวิร์ดที่แตกต่างกันสำหรับฐานข้อมูลที่แตกต่างกันนะครับ สามารถ query SQL ที่ซับซ้อน สามารถสร้าง ER diagram ได้อัตโนมัติ และสามารถ export ออกมาได้นะครับ
ต่อมาจะเป็นข้อดีข้อเสียของตัว DBeaver นะครับ ในส่วนของข้อดีของ DBeaver นะครับ DBeaver นี่ครับสามารถติดต่อฐานข้อมูลได้หลายชนิดโดยที่ไม่ต้องติดตั้ง Database Client ของแต่ละตัวครับ แล้วก็มีฟีเจอร์ในการจัดการฐานข้อมูลครบถ้วน เช่น การสร้างการลบ Database การสร้างการลบ Table หรือการจัดการ User Privilege เป็นต้นนะครับ มี SQL Editor สนับสนุน Syntax Highlight Auto Compile Bookmark แล้วก็ Code Formatting ครับ แล้วก็ DBeaver นี้สนับสนุนการทำ Database Migration แล้วก็ Data Transfer ระหว่างฐานข้อมูลครับ ซึ่งสามารถจัดการ Connection Profile แล้วก็ Credential ได้อย่างปลอดภัยครับ มี Data Editor สำหรับดูแล้วก็แก้ไขข้อมูลใน Database แบบ Grid และ Form View ครับ แล้วก็สนับสนุนการทำ Database Administration Task เช่นการ Analyze หรือ Welcome เป็นต้นครับ แล้วก็มีการเก็บ log กิจกรรมต่างๆที่ทำกับฐานข้อมูลไว้อย่างละเอียด สามารถสร้าง ER diagram แสดงความสัมพันธ์ของ Table ได้ แล้วก็ฟีเจอร์หลักๆก็คือรองรับภาษาสคริปต์เพื่อจัดการฐานข้อมูลแบบ Batch Operation ครับ แล้วก็อีกอย่างหนึ่งก็คือมีผู้ใช้งานที่เป็น community ขนาดใหญ่ สามารถให้ความช่วยเหลือได้ตลอดเวลาครับ ในส่วนของอ้างอิงนะครับ ก็จะขึ้นเป็นตามนี้เลยครับผม